สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ซอยมหาดไทยหรือซอยลาดพร้าว 122 หรือซอยรามคำแหง 65 นะครับเป็นทรัพย์ที่ผมเพิ่งรับเข้ามาใหม่เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่กว่า 490 ตารางวานะครับจะแบ่งออกเป็น 3 รายการนี่ฮะรายการแรกก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ 5 อาคารนะครับมีผู้เช่าเต็มนะครับทั้งชั้นล่างและชั้นบนนะครับผมนี่แล้วก็จะเห็นถนนตรงนี้นะฮะเข้ามานะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ4ชั้นเนี่ยนะฮะที่จะเห็นอยู่นี่นะครับอยู่บนพื้นที่1ไร่90 ตารางวานี่นะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีออฟฟิศนะครับอีก4ชั้นนะครับผม สามารถที่จะใช้งานหรือว่าปล่อยเช่าได้นะครับผมเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากเลยทีเดียวอยู่ใจกลางซอยมหาดไทยเลยแล้วก็ตัวอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีขนาด54ห้องนะครับทั้งหมดแล้วก็ มีอัตราการเช่าเนี่ยอยู่ที่ 80% เลยทีเดียวถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผมเดินเข้ามาด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่านี่ฮะ นี่ครับสำนักงานของอพาร์ตเมนต์นะครับผมนี่เป็นห้องนะครับสภาพดีเลยทีเดียวนะครับผมดูแลค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ด้านหลังนะครับส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของลานจอดรถนะครับจอดรถได้มากกว่า50คันเลยเนื้อที่ตรงนี้นะเกือบไร่หนึ่งเลยนะครับทั้งหมด303ตารางวาเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นี่ฮะใหญ่มากๆกว้างมากๆนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยฮะด้านนั้นตรงนั้นเห็นประตูฮะสามารถออกไปถนนด้านหลังได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับสามารถอย่างที่ผมแจ้งไปทะลุออกซอยลาดพร้าว22ก็ได้ซอยลาดรามคำแหง65ก็ได้และอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้มมากๆและอยากจะบอกว่าซื้อแล้วยิวเนี่ย 5% เลยทีเดียวนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจอย่ารอช้าติดต่อมาได้แล้วครับทรัพย์แบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน